นะครับสำหรับรอบนี้เขากลับมาฮอดคันที่หกแล้วนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้นะครับ คันที่หกนะครับ นี่บ้านนี่เป็น เอ็ม ยู คันที่สองนะครับที่เขามาติดไว้นะครับ ปีกายคือปีก้อนนะครับบ้านนี้นะครับผมมาติดไว้นะครับปีกายด้วยเนาะ ครับอืมนะครับ รถนั่นเพิ่นเป็นหาที่ผ่านแรงเนี่ยเนาะ เอ็ม ยู อันนี้เป็น เอ็ม ยู เดี๋ยว เอ็ม ยู อย่าง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดนะครับผมตัวนี้ ส่วนเจินหลังคาห้าหลังรุ่นก็สูงห้าหลังรุ่นก็ต่ำเนาะมะแต่ละคันเนี่ย <laughs> นี่ครับเป็นโค้งนะครับผมรุ่นไม้นะครับผมตัวนี้ บ้านบ้านยังเกาะบ้านแก้งเด้อ แม่นบ่ บ้านแก้งนะครับ มันคันที่สองคันที่สามแล้ววะบ้านนี้ไหม มันคันที่สามบ่คือลุงชิน ลุงชิน คันที่สามหรือเปล่าบ้านนี้ คันที่สามใช่ไหม สะพานขามห้วยมานี่ไหมผมว่าล่าสุดเขามาเด้ สะพานขามห้วยเนี่ย
มันมีอยู่สองคันรถยกในบ้าน
ครับ คันแมนมันมีสองคันแล้วเด้
ยันมาคันหนึ่ง
ว่าแมนแมนอยู่เด้
ยันมากับ
ครับมันก็สิยันมากอะที่พวกนั้นผมว่ามาติด เพราะว่าจำได้ว่า ล่าสุดมาติด นี่แหละขามห้วยนี่แหละเร็วๆนี่ไหม ปีกายเท่านึงแล้วก็มาปีนี้อีก แล้วก็นี่อาจจะเป็นคันที่สามนะครับ นี่แต่ว่าคิดว่ามันมาเร็วๆว่าหันนี่ไหม ของรุ่นไหนพวกนี้ผมมาติดไว้ ขวาขวา ซ้ายมือน่ะเอามาไว้ขวา ซ้ายมือเอามาไว้ขวา <laughs> เบอร์บ่ต้องบ่ต้องทำท่าดอก ห่วย ถามผู้เฮ็ดเองกับมือเนี่ย บ่บ่ต้องหรอกแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดอันขาเขินให้เพิ่นเด้อ <laughs> ฮะ <laughs> ขาเขิน <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะครับอูไปทูนมาได้นะครับบ้านแกงนะครับบ้านแกงมาเบิ่งได้ แต่ว่าจะเฮ็ดขาเขินให้เพิ่นนะครับ น้ำบ่ได้ท่วมคักปานนั้นดอกบ่ต้องเฮ็ดขาเขินนะ นั่นละ เป๊ะเลยนั่นน่ะ โอเคพี่น้องเด้อคอยตะเบิ่งกันนะครับ เอ็ม ยู นะครับ หาสิบเจ็ดแรงนะครับ ว่านก็เฮ็ดคันที่หาเฮ็ด จอห์นเดียสี่สิบห้าแรงนะครับเด้ออยู่ชนุมานนะครับบ้านโคกสะอาดนะครับ นี่บ่รถแก ห่วยมันเป็นตลอดบ่เนี่ย <laughs> บ่บ่ได้อันโค้งมันแหม โค้งไม่เป็นตะผูบ่ จะแกหนักหลายเด้อ <laughs> ครับนี่ครับ เบิ่งสีใหม่น่าจะบักหลายปีเติบแล้วนะครับนี่ บักห้าสิบปีบ่อยู่แล้วนี่ ครับนี่คักอีหลี ไม้เก่ามันแน่นมันแก่ดิไม้แก่นะสมัยแตะก่อนนะครับผมนี่นะครับติดตั้งมาประมาณโดนเติบพี่น้องเด้อพอดีนะครับ เอานะครับอุปกรณ์ มาบ่บ่แมทกันนะครับผมก็เลยได้หาแลนหานะครับผม ตัวนี้นะครับเรียกว่าบ่เป็นหยังครับติดสมบูรณ์ คือเก่านะครับพี่น้องตัวนี้ก็ นะครับ เรียบร้อยครับ MU ห้าเจ็ดศูนย์แปด นะครับถ้าผู้ใดนะครับมีเด้อ สามารถติดตั้งได้นะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่า FC เก่าๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ ไฟไฟถอดออกมาเลยนะครับเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งนะครับผมตัวนี้นะครับ กำลังลองระบบน้ำมูกน้ำมันอยู่นะครับผมเพิ่งเสร็จนะครับ ตัวนี้ เอามาไปนี่ละเออถือถือไว้นี่ยืนยืนนี่เลย ยืนให้เห็นไฟนะครับพี่น้องมันมันได้ไต่ไฟนะครับ นี่ก็กระบอก control นะครับผม นะครับก็ เรียบร้อยนะครับผม ยกเลยสดชื่น นะครับบ่มีปัญหาอย่างพี่น้องเด้อยกได้คือเก่าปกตินะครับ นะครับสูงนะครับผมพุ่น เลยลงหกล้อวะพ่อ <laughs> เลยบ่เลยบ่ เดี๋ยวสิวัดกับลงหกล้อให้พร้อม ลุงเชียนไปถือไฟให้หน่อย เดี๋ยวที่ถอยหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันพี่น้องเด้อนะครับ แยกระบบแยกกระบอกให้เบิดนะครับผมตัวนี้ โค้งสร้างใหญ่นะครับตัวนี้ รถรุ่นใหญ่เขาก็จะเห็นใหญ่ตามโค้งสร้างนะครับ รถรุ่นน้อยกับโค้งสร้างน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับว่าติดทอนะครับเด้อ นะครับผมเห็นบ่ หนีทอให้เบิดเลยนะครับผม เอาไปโยกมันได้เลยนะพ่อเด้อบ่ต้องเป็นห่วง
แล้วคันไหนล่ะ
อีหยัง เดี๋ยวขันไม้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวลองลองระบบอยู่พี่น้องเด้อ นะครับอาทิบ่ท่านได้ นะครับพวกนั่งกอกๆแกลกๆเกิดขึ้นน็อตนะครับพี่น้อง คุณเชิญแล้วไป ลองหยัง ลองระบบน้ำมันเด้ นะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยเชิญ
นะครับ
เอามาทั้งพี่ นะครับ เดี๋ยวสิน้องขับเป็นปะ <laughs> เจ๊วัดนะครับว่าเป็นอ่ะ เหล็กล้างน้ำทั้งคันพี่น้องหัวจระบีแปดจุดนะครับผม นะครับนี่มีตากล้องด้วยอันนี้เขานั่งนี่ มือไฟเจ้ มือไฟนะครับนี่ครับ ถึงมาพี่น้องพล เป็นไหนครับ นี่ครับ เลยผ่าเขียวพร้อมนะครับทิ้งหนีผ่าเขียวได้พร้อมนะครับพี่น้องเห็นปะ มันบ่แม่นยกต่ำๆนะครับ ตัวนี้ คอนะครับ เขาเสียบไปเขามาบักลึกนะครับ สามารถยืดออกไปได้อีกเป็นสองคืบนะครับ นะครับแต่ว่า ถ้ายืดซ้ำนี่เนี่ยครับไม่ต้องห่วงนะครับความแข็งแรงนี่ ยกได้เหลือๆเลยครับตัวนี้เสียบซ้ำนี่ก็ได้นะครับ นะครับผม ก็ยกเหลือๆครับพี่น้อง ตัวนี้ ผู้ใดนี่ครับจังหวะวางกับวางกองง่ายๆนะครับพี่น้องเด้อมันจะได้เกี่ยวง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ถ้าเฮาตัวตัวยกสูงมันก็จะได้ก่อยากนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็พอดีนะครับ นะครับใบดันนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับ ผมสอบถามกับมาได้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์หรืออีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสอง เมื่อเท่ากับติดตั้งนะครับแล้วเมื่ออ่ะ เพราะว่าเขามีไฟนะครับ เป็นไฟที่กำลังมีไฟอยู่นะครับ นะครับ เบอร์โทรเขากับมีนะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสองหกแปดนะครับ หูกระจกนะครับติดให้คือเก่าพี่น้อง การเดินสายนะครับ เรียบร้อยนะครับเด้อ นะครับ การเดินสายเรียบร้อย เป็นประกาศให้ติดกระจก เบิ้งสเต็ปหูดูตัวเชิญ เอาลงไม้พี่น้องเอาเบิ้งดู นี่ครับสเต็ปหูนะครับ เป็นสเต็ปหูสองจังหวะนะพี่น้อง มันจะได้ก่อง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสเต็ปเดียวถ้าผ่าผ่ามันเต็มผืนนะครับเขาจะดึงก่อยากแล้วพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นพวกผมเทียสองสเต็ปให้นะครับ ดามให้เบิร์ดนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ ถ้าสปริงมันหย่อนบรรยานเขาก็ซื้อมาเปลี่ยนเอานะครับ ผมตัวนี้ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ผมงานคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ไหนล่ะ คือว่าพ่อ คือบ่คือบ่สัมผัสแน่สัมผัสแน่เป็นไหน มักบ่
ครับครับ
เออ นี่ครับบ้านนี้เขามีจะคัดแล้วเฮ้ยอูเขามาติด
ห่วย
จะคัดแล้ว
สองขั้นหรือสามขั้นบ่
สองหรือสามนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้
สองสามนะครับ
ถือใจบ่
ถือใจครับถือใจ
เออ มื้อเช้าได้ยินข่าวว่าขวาพังพรไปสร้าง
จ้างบ่จ้างมาบ่ทัน
สร้างบ่มา <laughs> เรียบร้อยเลย
จ้างมาบ่ทัน อ่า
ยามแลงกินอย่างอื่นก็ได้ดอก
ครับ
ครับผมนั่นแหละ
ได้หมกมันอยู่
เลี้ยงหมกอยู่บ่
ครับมันอยู่หมกหนึ่ง
เลี้ยงหมกอยู่นะครับ นี่ถ้าถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งผลงานเขากลับมาเบิ่งในบ้านนั่นครับพ่อ
บ้านแก้ง
บ้านแก้ง
ตำบลคำบะหลาย
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ครับผมนั่นแหละครับ ผมนี่มาเบิ่งได้อยู่รอๆบ้านก้านเหลียงดง
แมน
ที่ว่าพวกผมมาติดดูๆล่ะนะครับ ผมนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผม ติดตั้งนะครับมืดปานไหนพวกผมก็มีไฟนะครับ ผมพุ่นเป็นวัยรุ่นยังมีไฟอยู่นะครับ นะครับโอเคพอแล้วสดเจน พอพอเออนะครับ พุ่นครับผู้สั่งพุ่นครับเบิดทะเลอยู่ทั้งพุ่นนะครับผู้สั่ง <laughs> ผู้สั่งนะครับ แล้วเบิ่งใน TikTok นะครับ ผมตัวนี้เบิ่งใน TikTok นะครับ YouTube ก็มี TikTok ก็มี Facebook ก็มีมีเบิดทุกหม่องครับพี่น้อง นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากเอารถไปติดอยู่อู่ก็ได้นะครับ สายด่วนเอารถไปอู่ครับสองชั่วโมงได้กลับบ้านนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคพี่น้องไปพ้อกันนะครับ อยู่ที่เอียงก็เหรอ วังน้ำเขียววังน้ำเขียวนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์อันสี่สิบแปดแรงนะครับ เสร็จจากนิวฮอลแลนด์เขาก็สิไป สายสุขเอียงก็พิษณุโลกกำแพงเพชรหกคันรวดคือเก่านะครับพี่น้องหกคันเหมือนรอบนี้เลยนะครับ แต่ว่าไปเก็บงานรอบ้านก่อนพักผ่อนมือหนึ่งนะครับ ผมก็คือวังน้ำเขียวขนาดพักผ่อนยังได้เห็นงานนะครับ วังน้ำเขียวด้วยครับเด้อบัตรที่นี่